แต่ขอไปเช็คสภาพแป๊บนะครับ โดนละ ของมันต้องมีนะครับ เต็มๆเลยเสา เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่า ต้มน้ำร้อนแล้วลวกมันจะได้ผลไหม ดีที่ไฟไม่แตกนะครับ ไม่งั้นเจ็บหนักเลย นิดหน่อยเองครับ เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อนนะครับ เราก็เริ่มต้มน้ำแล้วนะครับตอนนี้ รอเวลาให้มันเดือดก่อน สักแป๊บ โอเคครับตอนนี้เสียงน้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ปิดแก๊สก่อนนะครับ โอเคไปกันเลย ทำผมมานะครับ ร้อนร้อนร้อน โอเคนะครับมาเริ่มกันเลย ได้ผลหรือเปล่า ยังไม่เห็นผลเลยนะครับ จะหมดละ สงสัยต้องดันช่วยหรือเปล่า สรุปแล้ว หมดกาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเด้งเลย สงสัยเราต้องดันช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้ เรียบร้อยเลย สรุปแล้วไม่ได้ผลนะครับหรือว่ามัน โอเคเดี๋ยวเราต้องลองไปถอดดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพอใช้ได้ ถอดดูแล้วอาการหนักอยู่ครับ หูด้านใน ตรงนี้ แตกเลยครับ แต่พอได้อยู่ เดี๋ยวค่อยเคม ยังรออยู่เหมือนเดิมครับผม นิดหน่อยเอง พอให้เห็นรอย